12 สิงหาคมก้มลงกราบ ทะทรงทราบกราบอภิวันอันผ่องใส พระมิ่งขวัญอันเกิดก้องแซ่ซ้องไกล ราชเทิดไทยพระแม่ดังไทยทั้งปวง เฉลิมพระชนพระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระเกษมเปรมสำราญการทั้งปวง การทุกห่วงขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่วิทยาลัยสงฆ์พุทธชินราช มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจังหวัดพิษณุโลก